สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ใครเคยมีบ้านเนาะอยู่บ้านนอกบ้านนา บ้านเราสมัยเก่าๆรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ก็จะมีพวกโอ่งมังกรโอ่งแดงโอ่งปูน วันนี้ผมมาเจอโอ่งโบราณโบราณ เป็นโอ่งแดงโอ่งปูน ซึ่งทุกวันนี้มันค่อนข้างที่จะหายากแล้ว ซึ่งคนก็จะไม่นิยมใช้แล้วก็บางคนก็ไปทุบทำลาย บางคนก็เอาไปทำ เป็น อะไรเอาไปประดับบ้านประดับสวน วันนี้ผมมาเจออยู่2ใบก็เลยมาถ่ายพ่อแม่พี่น้องได้ชมกันมาดูกันครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องโอ่งที่อยู่ต่อหน้าต่อตาของผมนี่ก็เป็นโอ่งโบราณโบราณนะครับ โอ่งนี้อายุไม่ต่ำกว่า 80-70 ปีถึง100 ปีครับนี่ครับ เพราะว่าเป็นมรดกของยายตู ยายตูเป็นยายทวดครับยายตูก็อายุก็ตอนที่ ยายเสียก็อยู่ที่ประมาณ90หน่อยๆนี่ครับ โอ่งนี้ก็น่าจะ <laughs> นู่นแหละครับ90 ปีนั่นแหละครับนี่ครับมาดูครับโอ้โห นี่ครับจนสีล่อนสีลอกไปหมดแล้วครับแต่ว่า ดูความขลังความเก่ายังมีอยู่ครับ <laughs> นี่ครับ นี่การทำก็ น่าจะใช้พวกหินฝุ่นนี่ครับหินฝุ่น นี่ครับโอ่งรุ่นเก่า โอ่งโบราณโบราณโอ่งแดงนี่ครับโอ่งปูน ทุกวันนี้หายากแล้วครับ ก็จะมี บางกลุ่มเขาก็ยัง รับซื้อเก็บไปสะสม นี่ครับเก็บไปสะสมเพื่อที่จะ นำไปอนุรักษ์นี่ครับวันนี้มาเจอ อยู่ที่จังหวัดยโสธร ก็เลยมา ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันใครไม่เคยเจอก็นี่นะครับโอ่งโบราณโบราณที่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณทวดของเราใช้ตั้งแต่สมัย โบราณโบราณสมัยสงครามโลกครับนี่ครับ <laughs> โอ่งนี้ก็นู่นแหละครับอายุสงครามโลกนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับหาชมยากครับแล้วก็ น้อยนักที่จะได้เจอครับก็มีหลงเหลือเป็นส่วนน้อยนี่ครับวันนี้มีโอกาสก็มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันก็อย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยครับเดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมีเรื่องราวอะไรก็จะมาถ่ายทอดสู่ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel นะครับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ